여러분 안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Jihoo React สำหรับรายการนี้นะคะ เราจะมา React ทุกสิ่ง Everything Jingle Bell ที่เกี่ยวข้องกับเกาหลี วงการบันเทิงเกาหลี เพลงนักเต้น นักแสดงทุกอย่างเลยอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าคุณอยากจะให้เรา React อะไร Recap อะไรนะเราก็จะมาดูให้กับคุณเนาะซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันร้อนแรงมากๆ แล้วถ้าไม่ React เนี่ยคือไม่ได้เลยก็คือรายการ Street Woman Fighter ค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในช่องเราเนี่ยที่ทำ React ไปมีแต่ Street Woman Fighter ทั้งนั้นเลยเพราะเราติ่งนักเต้นและอีกอย่างหนึ่งคือเราก็เป็นนักเต้นเองด้วยนะเป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้ว เคยเต้น cover มาก่อนด้วย เพราะฉะนั้นเราจะอินรายการนี้เป็นพิเศษ ซึ่งก่อนหน้านี้มีโอ้โห react ไปหลายอย่างมากๆ ทั้งที่เป็น Dance Match Mission นะคะที่เต้นเพลง K Pop เนาะทั้งที่เป็นโอ้โห preview ของรายการนะคะ คือมีแบบวิเคราะห์แต่ละทีมอะไรพวกนี้ให้แล้วเรียบร้อยด้วย แต่แต่สิ่งที่เรากำลังจะ react ในตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมาใหม่สดๆร้อนๆมากๆเลย แล้วแบบทันทีที่เห็นปุ๊บอะเราก็บินข้ามประเทศเพื่อไปดูเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันอดใจไม่ไหวแล้วเขายังไม่เปิดให้เราดูแต่เราอยากดูเราจะมา react ให้ทุกคนดูที่นี่เป็นที่แรกค่ะ ว่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งนี้นะคะที่เราจะพาทุกคนไปดูเนี่ยคือ Dance Trailer ค่ะทุกคนหลังจากที่เราดู trailer อะไรมากมายเต็มไปหมดทั้งดราม่าทั้งโอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรายการนะคะ แต่ตอนนี้เราจะได้ดูการ dance หรือการเต้นของเขาแบบเต็มๆตากันแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูมาดูพร้อมกันไปในคลิปนี้เลยนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ เพลง Woman Doja Cat เป็นเพลงที่ชอบมากๆ อ่ะขอดูก่อน ขอดูดีๆก่อน โอ้ย หัวหน้าไหม หัวหน้าไหม ขนลุก โอ้โห อุ้ย ขนลุกจริง โอ้ย อุ้ย mix ดีด้วย อ่าดีเป็นแบบ เฮ้ยเรามาเต้นด้วยกัน
I could be on everything.
อ่า
I mean, I could be the leader, head of all the states. I could smile and jiggle it till his pockets empty.
อื ม
I could be the C E O, just like at Robin Fenty. And I'ma be there for you cause you on my team, girl. Don't ever think you ain't head of these dream, girl.
เอ
They wanna pit us against each other when we succeed, and for no reasons.
อ โอ้โห
They wanna see us end up like we were Gina or Mean Girl. Princess or queen, tomboy or king.
อ่าดูคู่นี้ แหละ
You've heard a lot you've never seen. Mother Earth, Mother Mary, rise to the top.
อุ้ย
Divine feminine, I'm feminine.
เอ้ย
Let me be your woman, woman,
หูท่าดีนะเนี่ย
I can be your woman, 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 woman. Let me be your woman,
เอ้ย เอ้ย
woman, woman. I can be your woman, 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 woman.
โอ้โห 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 อ่ะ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 โอ้โห เฮ้ยขอดูก่อนขอดูก่อนอ๋อเขาไม่บอกอ่ะนึกว่าเขาบอกว่าใครเป็นคนออกแบบท่าเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไหมโอ้มี Choreography Direct by อูแทค่ะทุกคน Formation Direct by Honey J โอ้โห สุดยอดมาก คือเขาเอา combination ของ Street Woman Fighter ซีซั่นแรก แล้วก็ Street Man Fighter นะคะ มาช่วยกันไม่แปลกใจเลยไม่แปลกใจเลยคือคุณวูแทกับฮันนี่เจอ่ะคือวูแทนี่เรารู้อยู่แล้วในเรื่องของ choreograph ว่าเขาเก่ง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชาย แต่เขา choreograph เพลงผู้หญิงได้ดีมากๆฮันนี่เจไม่ต้องพูดถึง Formation เนี่ยคุณฮันนี่เจเป็นคนดูให้ท่าเต้นคือคุณวูแท สุดยอดสุดยอดสุดยอด คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าทันทีที่ตอนเริ่มนะมีเสียงชึ่งขึ้นมานะ Street โอ้โหมันแบบมันเป็นเสียงที่คิดถึง เพราะว่าเราได้ยินบ่อยมากเลยตอนที่เราดูรายการนะคะ แล้วยิ่งตอนเห็นว่าเป็นเพลง Woman คือโอ้ยอมเลยมันเป็นเพลงที่เราชอบ เป็นเพลงที่เราเคยเต้นด้วยนะ แล้วก็ choreograph เนี่ยคล้ายๆประมาณนี้นะแต่อันนี้คือบอกว่าเจ๋งมากๆนะ โอ้ยดูแล้วเราก็อยากจะดูอีกนะคะคือดีไปหมดเลย ชอบตั้งแต่ตอนที่เขาแบบเปิดตัวมารวมกันก่อน เสร็จแล้วเขาก็มีให้แต่ละทีมได้โชว์นะความโดดเด่นของตัวเองนะ มีซีนให้แต่ละทีมได้โชว์ โชว์กันไปทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่แล้วตอนจบก็มารวมกัน อันนี้คือแบบสุดยอดมาก แล้วซีนนี้บอกเลยว่าเขามี spoil ให้เราดูตั้งแต่ตอนที่เราดู trailer ในรอบแรกไปแล้วนะ ที่เราสงสัยว่าเอ๊ะอะไรทำไมมายืนรวมๆกันนะคะ มันคือซีนนี้นี่เอง คือมันอยู่ใน trailer นี้นี่เอง สุดยอดมากๆเลยอะแบบดีอะแสงเสริงดีท่าเต้นดี formation ดี เพลงก็ดีอีกต่างหากนะคะ คือน้ำตาจะไหลอยากดูแล้ว อ่ะนอกเรื่องนิดนึงนะคะ หลังจากที่ได้ดูกันจบไปแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า ช่วงนี้เราก็จะแบบใจเต้นตุกๆตักๆเป็นพิเศษนิดหน่อย เพราะว่าจะบอกว่ามีหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันรายการ Street Woman Fighter เนี่ยที่กำลังจะมาจัดเวิร์กช็อปในประเทศไทยนะคะ คนคนนั้นก็คือคุณ Kirsten Dodgen นั่นเองค่ะ ทุกคนหัวหน้าทีม Jam Republic นั่นเอง ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่า Diary of Jang Jihoo ของเราไม่มีพลาดค่ะ เราได้ลงทะเบียนไปเรียนเต้นในเวิร์กช็อปของเขาเรียบร้อยแล้วในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ซึ่งแปลว่าวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ on air อี พี แรกเราได้ดูเขาวันที่ ยี่สิบห้า ไปเห็นเขาด้วยตาเนื้อ ได้เรียนกับเขาด้วย คือเป็นอะไรที่แบบฝันที่ไม่กล้าฝันไม่ได้ฝันไม่ได้คิดว่ามันจะมีสิ่งนี้ แต่พอเห็นประกาศมาปุ๊บก็ไม่รีรอทันทีนะคะ สมัครลงไปเรียนเลย เรียนแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราเอามาเล่าให้ทุกคนฟังอีกทีนึงละกัน หรือถ้าเกิดแบบอุ้ยสามารถเก็บภาพบรรยากาศในนั้นมาได้นะคะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนดูอีกทีนึงว่าการไปเรียนเต้นกับนักเต้นระดับโลกระดับ global อย่างคุณคริสเตนเนี่ยมันจะ เจ้มจนเข้มข้นขนาดไหน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายการ Street Woman Fighter Season ทู Season สอง ของเรานี้นะคะจะ on air อี พี แรกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม วันอังคารเวลา สี่ ทุ่มที่เกาหลี สอง ทุ่มที่ประเทศไทย ดูสดได้ผ่านทาง Mnet แต่ถ้าใครนะคะไม่อยากจะเดาๆว่าเขาพูดอะไรกัน อดใจรออีกสักนิดสามารถดูซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปพลิเคชัน Viu วี ไอ ยู อ่านว่า Viu อย่าลืมสมัครพรีเมียมแล้วก็ดูกันยาวๆไปเลยนะทุกคน เพราะว่ารายการนี้เนี่ยมียาวรอดูกันได้เลยทุกอาทิตย์และสำหรับใครนะคะที่อยากให้เรา react อะไร อยากให้รีวิว recap อะไรเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจาก Diary of Jang Jihoo กันนะคะ และสำหรับวันนี้ 안녕
Yeah.